สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาว WARANYA WONGRAK รหัสนิสิต หกแปดศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์สามหก คณะพยาบาลศาสตร์ค่ะ วันนี้ดิฉันจะมาแนะนำแอปพลิเคชันที่หลายคนรู้จักกันเป็นอย่างดี นั่นก็คือแอป Shopee แอปช้อปปิ้งออนไลน์ยอดฮิตยอดนิยมในประเทศไทย และอีกหลายประเทศค่ะ โดยวันนี้ดิฉันจะมาแนะนำวิธีการใช้งานแอปพลิเคชัน Shopee แบบง่ายๆให้ทุกคนได้ฟังกันค่ะ เผื่อใครยังไม่เคยใช้ หรือว่าไม่รู้จะเริ่มตรงไหนดี
ก่อนอื่นนะคะ ให้เราไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Shopee จาก App Store หรือ Play Store พิมพ์ค้นหาคำว่า Shopee จากนั้นก็กดดาวน์โหลดและติดตั้งลงเครื่องตามปกติเลยค่ะ พอโหลดเสร็จ เปิดแอปขึ้นมา หน้าตาแรกๆ เขาจะให้เราเลือกวิธีสมัครสมาชิกค่ะ ซึ่งมีหลายแบบเลย ทั้งเบอร์โทร อีเมล หรือเชื่อมโยงกับโซเชียล แต่วันนี้ดิฉันจะขอยกตัวอย่างสมัครด้วยอีเมลนะคะ
หลังจากที่เราสมัครสมาชิกเสร็จแล้ว เปิดแอปขึ้นมา เราจะเจอหน้าโฮมเพจ ซึ่งจะมีสินค้าต่างๆ โปรโมชั่น และแบนเนอร์แนะนำของลดราคาอยู่ ถ้าเราต้องการหาสินค้าเฉพาะ สามารถพิมพ์ชื่อสินค้าลงไปในช่องค้นหาได้เลยค่ะ เมื่อเลือกสินค้าที่สนใจแล้ว กดเข้าไปดูรายละเอียดสินค้า ไม่ว่าจะเป็น รูป ราคา รีวิว หรือจำนวนดาว เพื่อประกอบการตัดสินใจก่อนซื้อ ถ้าถูกใจก็กดเพิ่มลงตะกร้า หรือถ้าพร้อมสั่งซื้อก็กดซื้อสินค้าได้เลยค่ะ จากนั้นตรวจสอบที่อยู่ในการจัดส่ง วิธีการชำระเงิน ซึ่ง Shopee มีทั้งบัตรเครดิต โอนผ่านบัญชี หรือเก็บปลายทาง เสร็จแล้วก็กดยืนยันคำสั่งซื้อค่ะ หลังจากนั้นสามารถติดตามสถานะการจัดส่งได้ที่เมนู ฉัน และกดไปที่การสั่งซื้อของฉัน ก็จะเห็นเลยว่าสินค้าอยู่ในขั้นตอนไหนแล้วค่ะ
เมื่อของมาถึง เราต้องกดการยืนยันการรับสินค้า และสามารถให้คะแนนพร้อมรีวิว เพื่อเป็นข้อมูลสำหรับผู้ซื้อคนอื่นได้ค่ะ ทั้งหมดนี้ก็คือวิธีการใช้แอป Shopee แบบง่ายๆ ตั้งแต่การสมัคร การเลือกซื้อสินค้า การชำระเงิน ไปจนถึงการกดยืนยันการรับสินค้า ช่วยให้เราช้อปปิ้งได้แบบสะดวกและปลอดภัยมากขึ้นค่ะ